สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูติ๊กแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่สามในเรื่องของวัฏจักรชีวิตสัตว์กันค่ะ ในเรื่องของวัฏจักรชีวิตสัตว์นะคะเด็กๆ เด็กๆเคยสงสัยไหมคะว่าสัตว์แต่ละชนิดนั้นมีวัฏจักรชีวิตเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องนี้เนี่ยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามารู้จักกับความหมายของคำว่าวัฏจักรชีวิตสัตว์กันก่อนนะคะ ในเรื่องของวัฏจักรชีวิตสัตว์นะคะ เด็กๆ วัฏจักรชีวิตสัตว์นั้นหมายถึงขั้นตอนในการเจริญเติบโตของสัตว์ ตั้งแต่ที่สัตว์เป็นตัวอ่อนจนกระทั่งมีการพัฒนา มีการเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยนั่นเองนะคะ ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดนั้นจะมีลักษณะคล้ายกับพ่อแม่นะคะ และเมื่อสัตว์เหล่านี้มีการเจริญเติบโตกลายเป็นตัวเต็มวัยนะคะ สัตว์เหล่านี้เนี่ยนะคะเด็กๆก็จะสามารถสืบพันธุ์ขยายขยายเผ่าพันธุ์โดยการออกลูกออกหลานเพื่อให้สามารถดำรงเผ่าพันธุ์วนเวียนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ หรือที่เราเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์นั่นเองนะคะ เด็กๆเคยสงสัยไหมคะว่าสัตว์แต่ละชนิดนั้นมีการออกลูกที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ สัตว์บางชนิดนะคะ เด็กๆออกลูกเป็นตัว แต่ว่าสัตว์บางชนิดนั้นออกลูกเป็นไข่ใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องของสัตว์บางชนิดที่ออกลูกเป็นไข่ก่อนจึงฟักออกมาเป็นตัวนะคะ สัตว์ที่มีการออกลูกเป็นไข่ก่อนแล้วจึงฟักออกมาเป็นตัวนะคะ เด็กๆ สัตว์เหล่านี้เนี่ยจะมีลักษณะรูปร่างนะคะ เด็กๆจะมีรูปร่างลักษณะของสัตว์เมื่อออกมาจากไข่นะคะ โดยจะมีรูปร่างลักษณะเหมือนกันกับพ่อแม่นะคะ เพียงแต่ว่าเมื่อฟักออกมาจากไข่นั้นจะมีขนาดที่เล็กกว่าพ่อแม่นั่นเองนะคะ ตัวอย่างของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ก่อนแล้วจึงฟักออกมาเป็นตัวนะคะ เด็กๆก็อย่างเช่นพวกไก่เป็ดแล้วก็เต่านั่นเองนะคะ เด็กๆเคยเห็นไข่ไก่ไข่เป็ดไข่เต่าไหมลูกนั่นแหละนะคะ สัตว์เหล่านี้นะคะเด็กๆเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะคะ แล้วจึงฟักออกมาเป็นตัวนั่นเองนะคะ โดยเด็กๆเคยสงสัยไหมคะว่าไก่เป็ดเต่านะคะ เมื่อฟักออกมาจากไข่แล้วจะมีลักษณะรูปร่างเหมือนกันกับพ่อแม่ไหมคะคำตอบก็คือเหมือนกันกับพ่อแม่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเด็กๆสัตว์เหล่านี้เนี่ยนะคะ ไก่เป็ดเต่าจึงจัดเป็นสัตว์ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างเจริญเติบโตนั่นเองนะคะ ก็คือสัตว์เหล่านี้เนี่ยนะคะเด็กๆจะมีลักษณะรูปร่างเหมือนกันกับพ่อแม่นะคะ ตั้งแต่ที่ฟักออกมาจากไข่นั่นเองนะคะ แต่ว่าสัตว์บางชนิดเนี่ยนะคะเด็กๆมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะในระหว่างเจริญเติบโต ก่อนที่จะกลายเป็นตัวเต็มวัยนะคะเมื่อถึงตัวเต็มวัยถึงจะมีลักษณะรูปร่างเหมือนกันกับพ่อแม่นั่นเองนะคะแต่ในระหว่างที่มีการเจริญเติบโตเนี่ยนะคะเด็กๆจะมีลักษณะรูปร่างที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะคะ โดยสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่และมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างเจริญเติบโตนะคะเด็กๆก็อย่างเช่นสัตว์จำพวกกบผีเสื้อหรือว่ายุงนั่นเองนะคะเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะไปรู้จักกับชนิดของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่และมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างเจริญเติบโตและสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่และไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างเจริญเติบโตในสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ อ่าคราวนี้นะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามารู้จักกับตัวอย่างชนิดของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ก่อนแล้วจึงฟักออกมาเป็นตัวนะคะซึ่งสัตว์เหล่านี้เนี่ยนะคะเด็กๆเมื่อฟักออกมาจะเป็นตัวนะคะจะมีลักษณะรูปร่างเหมือนกันกับพ่อแม่และไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างเจริญเติบโตนั่นเองนะคะตัวอย่างก็อย่างเช่นสัตว์จำพวกอะไรคะเด็กๆในภาพนี้คือสัตว์ชนิดไหนคะก็คือนกนั่นเองใช่ไหมคะนกนะคะเด็กๆเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะคะและเมื่อตัวอ่อนนั้นฟักออกมาจากไข่นะคะตัวอ่อนจะมีลักษณะรูปร่างเหมือนกันกับพ่อแม่เพียงแต่ว่ามีขนาดที่เล็กกว่าเพียงแค่นั้นเองใช่ไหมคะเนี่ยอย่างภาพนี้นะคะเด็กๆอ่านกออกลูกเป็นอะไรลูกออกลูกเป็นไข่ใช่ไหมคะข้างในไข่มีอะไรอยู่คะเด็กๆก็คือมีตัวอ่อนอยู่ด้านในไข่นั่นเองใช่ไหมคะเมื่อถึงเวลานะคะเด็กๆตัวอ่อนที่อยู่ในเปลือกไข่ของไข่นกนั้นก็จะมีการฟักออกมาเป็นตัวนั่นเองแล้วกลายเป็นอะไรคะกลายเป็นลูกนกนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆสังเกตลักษณะรูปร่างของลูกนกเหมือนกันกับแม่นกไหมคะเหมือนกันเลยใช่ไหมคะเนี่ยนะคะเด็กๆสังเกตใช่ไหมลูกนะคะว่าลูกนกนั้นจะมีลักษณะรูปร่างเหมือนกันกับแม่นกเลยใช่ไหมคะแสดงให้เห็นว่านกเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะคะและไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างเจริญเติบโตนะคะหรือพูดแบบง่ายๆก็คือนกเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะคะและมีลักษณะรูปร่างเหมือนกันกับพ่อแม่ในระหว่างเจริญเติบโตนั่นเองนะคะเนี่ยนะคะลูกนกมีลักษณะรูปร่างเหมือนกันกับแม่นกเลยใช่ไหมคะเด็กๆนะคะนกจึงจัดเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ก่อนแล้วจึงฟักออกมาเป็นตัวนะคะมีลักษณะรูปร่างเหมือนกันกับพ่อแม่หรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างเจริญเติบโตนั่นเองค่ะ อ่ะเมื่อกี้นะคะเด็กๆเราได้รู้จักกับชนิดของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่และไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างเจริญเติบโตไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆอย่างที่ครูติ๊กได้ยกตัวอย่างไปก็คือจะมีอะไรบ้างคะมีไก่แล้วก็มีนกนั่นเองใช่ไหมคะคราวนี้นะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามารู้จักกับชนิดของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่และมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างเจริญเติบโตนะคะอย่างเช่นสัตว์จำพวกผีเสื้อนั่นเองนะคะเด็กๆผีเสื้อนะคะเด็กๆจะมีวัฏจักรชีวิตอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ระยะนะคะในระยะแรกก็คือระยะของอะไรคะระยะของไข่ผีเสื้อนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆสังเกตไหมคะว่าไข่ผีเสื้อมีลักษณะรูปร่างเหมือนกันกับอ่าเหมือนกันกับแม่ผีเสื้อไหมคะไม่เหมือนเลยใช่ไหมลูกนะคะอ่าเนี่ยนะคะเด็กๆไข่นะคะมีลักษณะรูปร่างที่ไม่เหมือนกันกับแม่ผีเสื้อใช่ไหมลูกนะคะแสดงให้เห็นว่าผีเสื้อนั้นเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่และมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างเจริญเติบโตนั่นเองนะคะโดยในระยะที่หนึ่งก็คือระยะของไข่ผีเสื้อใช่ไหมคะเด็กๆอ่ะนะคะไข่ผีเสื้อนะคะเด็กๆจะใช้ระยะเวลาประมาณสิบวันนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะเด็กๆไข่นะคะก็จะมีการเจริญเติบโตเข้าสู่ระยะที่สองก็คือระยะของอะไรคะระยะของตัวหนอนนั่นเองนะคะระยะของตัวหนอนเนี่ยนะคะเด็กๆเป็นระยะที่จะกินใบไม้เป็นอาหารนะคะซึ่งจะใช้ระยะเวลาประมาณสามสัปดาห์นะคะก็จะเข้าสู่ระยะที่สามก็คือระยะของดักแด้นะคะในระยะของดักแด้เนี่ยนะคะเด็กๆจะเป็นระยะที่อยู่นิ่งๆไม่มีการกินอาหารและไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นนะคะในระยะดักแด้นะคะเด็กๆจะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผีเสื้อนะคะเด็กๆก็จะออกมาจากดักแด้กลายไปเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัยพร้อมที่จะเจริญเติบโต พร้อมที่จะเจริญเติบโตมีการสืบพันธุ์ขยายเผ่าพันธุ์กลายเป็นวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อแบบนี้วนเวียนไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะเด็กๆเห็นไหมคะว่าผีเสื้อนั้นเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะคะและยังมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างเจริญเติบโตเราทราบได้อย่างไรนะคะเด็กๆว่าผีเสื้อมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างเจริญเติบโตเด็กๆสังเกตไหมคะระยะที่หนึ่งไข่ระยะที่สองหนอนนะคะระยะที่สามดักแด้เหมือนกันไหมคะมีลักษณะรูปร่างเหมือนกันไหมคะไม่เหมือนกันสักระยะเลยใช่ไหมคะแสดงให้เห็นว่าผีเสื้อนั้นเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่และมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างเจริญเติบโตนั่นเองค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามารู้จักกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์อีกชนิดหนึ่งนะคะเด็กๆที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างเจริญเติบโตนอกจากผีเสื้อแล้วก็ยังมีกบนะคะเด็กๆกบนั้นนะคะมีวัฏจักรชีวิตอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ระยะใช่ไหมคะระยะที่หนึ่งก็คือระยะของไข่กบนะคะระยะที่สองก็คือระยะของลูกออสระยะที่สามก็คือระยะของลูกกบนะคะแล้วก็ระยะที่สี่ก็คือระยะของกบตัวเต็มวัยนั่นเองนะคะเด็กๆสังเกตไหมลูกนะคะว่าระยะที่หนึ่ง สอง สามนะคะในระยะที่ไข่ลูกออสแล้วก็ลูกกบมีลักษณะรูปร่างเหมือนกันไหมคะไม่เหมือนกันสักระยะเลยใช่ไหมคะแสดงให้เห็นว่ากบนั้นนะคะเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่และมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างเจริญเติบโตนั่นเองนะคะในระยะแรกเนี่ยนะคะเด็กๆจะเป็นไข่จะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะเด็กๆก็จะมีการเจริญเติบโตพัฒนาเข้าสู่ระยะที่สองก็คือระยะของลูกออสนั่นเองใช่ไหมคะในระยะของลูกออสเนี่ยนะคะเด็กๆจะหายใจโดยใช้เหงือกใช่ไหมคะเด็กๆสังเกตไหมคะว่าจะมีลักษณะรูปร่างเป็นยังไงคะก็คือจะมีหางที่เรียวยาวนั่นเองใช่ไหมคะในระยะนี้เนี่ยนะคะเด็กๆจะใช้ระยะเวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ สัปดาห์นะคะก็จะเข้าสู่ระยะที่สามนะคะก็คือระยะของลูกกบนั่นเองนะคะในระยะของลูกกบเนี่ยนะคะเด็กๆจะเริ่มมีอะไรงอกออกมาคะเริ่มมีขางอกออกมานั่นเองใช่ไหมคะเนี่ยนะคะเด็กๆขางอกออกมาแล้วหางที่ยาวเนี่ยก็จะค่อยๆหดสั้นลงไปนะคะแล้วหลังจากนั้นในระยะของลูกกบเนี่ยนะคะเด็กๆจะใช้ระยะเวลาประมาณ สิบถึงสิบสอง สัปดาห์นะคะแล้วก็จะเข้าสู่ระยะที่สี่ก็คือระยะของกบตัวเต็มวัยนั่นเองนะคะในระยะของกบตัวเต็มวัยเนี่ยนะคะเด็กๆจะเป็นระยะที่สี่นะคะแล้วกบตัวเต็มวัยนะคะเด็กๆก็จะมีการเจริญเติบโตนะคะมีการสืบพันธุ์ขยายเผ่าพันธุ์กลายเป็นวัฏจักรชีวิตของกบนั่นเอง นะคะนี่ก็คือในเรื่องของวัฏจักรชีวิตสัตว์นะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาสรุปความรู้พร้อมกันนะคะในเรื่องของวัฏจักรชีวิตสัตว์นะคะเด็กๆวัฏจักรชีวิตสัตว์นั้นหมายถึง ขั้นตอนในการเจริญเติบโตของสัตว์แต่ละชนิดใช่ไหมคะซึ่งสัตว์แต่ละชนิดนั้นนะคะเด็กๆจะมีการออกลูกที่แตกต่างกันนะคะสัตว์บางชนิดออกลูกเป็นไข่สัตว์บางชนิดออกลูกเป็นตัวใช่ไหมคะสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่เนี่ยนะคะเด็กๆเราแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือหนึ่งสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะคะแล้วฟักออกมาเป็นตัว และไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างเจริญเติบโตใช่ไหมคะสัตว์ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างเจริญเติบโตก็อย่างเช่นพวกอะไรคะพวกไก่เป็ดหรือว่านกนั่นเองใช่ไหมคะแต่ว่าสัตว์บางชนิดนั้นออกลูกเป็นไข่และมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างเจริญเติบโตก็อย่างเช่นพวกกบหรือว่าผีเสื้อนั่นเองนะคะนี่ก็คือในเรื่องของวัฏจักรชีวิตสัตว์นะคะเด็กๆในวันนี้คุณครูติ๊กไม่มีการบ้านให้ทำนะคะเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในคาบหน้าวันนี้คุณครูติ๊กลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ